สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไร้สังกัดดังซึ้งนะฮะ วันนี้ก็มาอัปเดตการทำงานของทีมงานเรืองแสงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้โรงงานเป็นวันที่สี่นะครับ แต่ว่าทีมงานหกล้อนี่วิ่งวันที่สองนะครับวันนี้ เข้ามาตอนเช้าครับ ตอนเช้าเช้าเลยยังประมาณไม่ถึงสองโมงนะครับหัวหน้าจรวยพาทีมงานลุยงานแล้ว เล่นขี้เลนนะวันนี้เล่นขี้เลน เลนแท้ๆเลยวันนี้ โอ้ หัวหน้าจรวย พาทีมงานเล่นขี้เลนแท้ๆเลยนะครับ อ่ะลุยเข้าไปครับ เลนตรงนี้นี่ต้องเอาออกหมดเลยนะเนี่ย ตอนนี้เราก็อยู่ห่างๆสักหน่อยครับ เลนอย่างนี้อันตรายมาก บรรยากาศเช้าๆเย็นแจ่มใสครับพี่น้อง เย็นแจ่มใส หัวหน้าจร๊ยตักแต่ขี้เลนเลยครับตอนนี้ไปเทตรงไหน ส่วนเจ้านีโม่ของเราก็ยังอยู่ที่เดิมครับ อยู่นู่นเลยครับอยู่ที่เดิม คอยดินขึ้นด้านปากบ่อปากสระตรงนู้นนะครับ เจ้านีโม่นี่ออกมาเพื่อที่จะ อ่า อ่า เอาโอ้โหกระเด็นกระเด็นโอ้หัวหน้าจร๊ย ขี้เลนติดปุงกีฮะ ตอนนี้ก็ยังวิ่งอยู่อ่าสี่คันนะครับ อ่า ยังมีเหลืองอารามงามเท เหลืองอารามงามเทเขียวโกเบ มอตาล แล้วก็แดงจึงคืง หายไปหนึ่งคันนะครับส่วนวันนี้ อ่าหรือว่ายังไม่มาแต่เช้าเกินไปยังไม่ตื่นหรือเปล่านะครับ ต้มหมอความ หรือว่า เอ่อ ต้มเอ๋อใจเย็นนะครับ ยังไม่เห็นมาเลยเอาคันนู้นทำไมทำไมไม่เอาดำลงให้มันสุดนั่นนะยังอาอาอยู่เลยนะ ดำลงยังไม่สุดเลยครับ ดำลงยังไม่สุดนั่นน่ะ ลงหรือยัง เป็นยังไง จะไปโกยกระบะหรือเปล่า เอาไปดูมาดูฮะ กระบะยังไม่ลงนะครับของต้อมหมอความนะ อ่ะลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราให้ดูภาพมุมไกลครับ โน่นฮะ ใส่ไม่เยอะขี้เลนนี่ถ้าใส่เยอะนี่ออกจาก ถ้ามันออกจากกระบะได้นี่ เดี๋ยวว่าทางนี่วิ่งไม่ได้นะลื่นตลอดทางนะลื่นตลอดทางเลยนะครับต้องใส่ ยาวๆสักหน่อยนะครับยาวๆ เออ เพื่อที่จะไม่ให้ขี้เลนมันออกจากกระบะได้ไม่งั้นมันลื่นเลยนะ งานนี้หัวหน้าจร๊ยพาเล่นขี้เลนแต่เช้าเลย สำหรับทางด้านทีมงาน ต้มหมอความ หมอตันหมอตัน มาแต่เช้าเหมือนกันครับสำหรับงานนี้ ขาดอยู่หนึ่งคันนะครับ ขาดอยู่หนึ่งคัน เจ้านีโม่ก็เงียบเหงาครับ อ่า ทำงานเงียบเหงาเลยอยู่คนเดียวตรงนู้นครับ วันนี้ลงงานเป็นวันที่สี่นะครับแต่ว่าทีมงานหกล้อนี่ วิ่งเป็นวันที่สองนะครับ วิ่งเป็นวันที่สอง ทีใกล้ๆครับ เลือกเทเอาเลยครับเดี๋ยวนี้ แม่ โอ้ย โอ้ยหัวหน้าจร๊ยสาดมา โอ้ นี่ขนาดอยู่ไกลขนาดนี้ยังสาดนะ ดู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 เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วหัวหน้าจร๊ย โอ้สวิงสองรอบครับพี่น้อง เอา ปล่อย โอ้ หัวหน้าจร๊ยเอ้ย เล่นเดแต่เช้าโอ้ยไปไกลนี่โดนแน่นอน อยู่ห่างๆครับพี่น้องอยู่ห่างๆ โอ้ ดูครับ ดูหัวหน้าจร๊ยสวิงสองรอบเมื่อกี้สาดขี้เลนมาแล้ว ด้านทีมงานเหลืองอารามงามแท้ครับ แดงจึงคืง เขียวโกเบ แล้วก็หมอตาลฮะสี่คันครับตอนนี้ เมื่อวานห้าคันวันนี้ยังเหลือสี่นะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะจะมาหรือเปล่าอาจจะสายๆก็ได้นะ บรรยากาศนะครับบรรยากาศอ้อมๆตรงนี้นะครับ ฝั่งโน้นก็คันก็เริ่มที่จะดึงๆแล้วนะฝั่งโน้นนะ อ่าให้เจ้าฮิตาชินี่ทำขอบคันนะ หัวหน้าจร๊ยก็อ่า ทำการตัก ทำการตักก่อนนะครับ โอ้โหงานนี้ อ่าหกล้อนี่ บันท้ายนี่ดูไม่จืดนะครับ การวิ่งขี้เลนนี่ฝาท้ายต้องดีนะครับฝาท้ายต้องให้ดีนะต้องให้งับนะครับ แต่ว่าวันไหนตอนไหนเที่ยวไหนที่ฝาท้ายไม่งับ อ่า วันอ่าเวลานั้นก็จะเป็น อ่าการวางระเบิดนะครับการวางระเบิดหรือว่าวางสนุกของทีมงานทั้งนั้นเลย เที่ยวไหนที่ตูดเจ้าระเบิดคือการวางสนุกเจ้าของนะครับแล้วก็วางสนุกทีมงานนะครับ อ่าเพราะว่า เจ้าจะต้องไป ขี้เลนมันต้องไปไหลลงตรงที่ อ่า ทางขึ้นแน่นอนนะ งาน ลุยไปหนึ่งวันนะครับสำหรับงานตักดินใส่ดำนะครับ ก็ มาพอสมควรนะฮะมาพอสมควร แล้วก็ตอนนี้หัวหน้ารถต้องเปิดตรงนั้นให้มันกว้างขึ้นนะครับเพื่อที่ รถสวนกันให้มันได้นะฮะ ให้มันรถให้รถสวนกันให้มันกว้างขึ้นกว่าเก่านะครับ งานเล่นขี้เลนแบบนี้นี่ <laughs> ไปไกลหัวหน้าจร๊ยไม่ได้เลย เราก็เอา อ่าถ่ายทำให้พี่น้องอยู่ด้านไกลๆสักหน่อยครับสูงๆนะครับ อันตรายครับแต่เช้านี่ ทางด้านรถไร้สังกัดก็ เข้ามาวิ่ง สามคันนะครับ เข้ามาวิ่งสามคัน ตอนนี้ก็ให้ดูมุมไกลไปก่อนครับ ฝั่งนู้นก็โยนดินขึ้นด้านบนเสร็จหมดแล้วครับเหลือแต่เกา slope อ่า อ่าเกา slope เสร็จ เกา slope เสร็จ แต่ง slope ก็ดึง ดึงคันกลับคืนครับ เกา slope เสร็จก็ต้องดึงคันกลับคืนนะตรงนี้ วิ่งงานกันแต่เช้าครับยังไม่เห็นมี อ่าเจ๊พึ่งยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นมา โอ้กำลังมาครับกำลังเห็นรถจอดนะครับกำลังมานะครับ เพราะว่าหัวหน้าจรพาทีมงานลุยแต่เช้านะครับ ยังไม่สองโมงครับงานนี้ อ่าถ้าหัวหน้าจรพาทีมงานลุยงานแต่เช้าขนาดนี้นะฮะ ไม่กี่วันก็คงจะ อ่า คงจะเรียบร้อยนะครับ อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อ่ามาอัปเดตกับทีมงานเรืองแสงเล่นพาทีมงานเล่นขี้เลนครับ วันนี้แต่เช้าเป็นวันที่สองของการ อ่าวิ่งดินนะครับ วิ่งดินออกจากบ่อครับอ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ